สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
พลตรีเฉลิมพรคำเขียว ผบชก.นราธิวาสได้เดินทางมายังกองอำนวยการร่วมรักษาความปลอดภัยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีประเทศไทยและนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีประเทศมาเลเซียที่มีกำหนดการจะเดินทางมาเยือนพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกในการติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างสะพานคู่ขนานข้ามแม่น้ำโกลกแห่งที่สองและการดำเนินงานตามนโยบายเมืองคู่แฝดในวันที่สามสิงหาคมนี้ ซึ่งการรักษาความปลอดภัยได้แยกออกเป็นสามส่วนคือพื้นที่ชั้นในบริเวณด่านพรมแดนเป็นการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบในการสอดส่องดูพฤติกรรมของบุคคลต้องสงสัยที่หลุดรอดผ่านจุดตรวจต่างๆที่สองโดยนายกรัฐมนตรีไทยและมาเลเซียจะต้องมีการพูดคุยกันที่ห้องประชุมชั้นสองของด่านศุลกากรในส่วนพื้นที่ชั้นกลางเป็นเจ้าหน้าที่กองอาสารักษาดินแดนชุด อี โอ ดี และทหารปฏิบัติหน้าที่รอบอาคารด่านศุลกากรที่ต้องใช้กำลังกว่าหนึ่งร้อยนายในการคัดกรองบุคคลเข้าสู่พื้นที่ชั้นในและพื้นที่รอบนอกซึ่งการปฏิบัติหน้าที่คุมเข้มสามส่วนเนื่องจากพื้นที่ด่านพรมแดนเป็นพื้นที่เปิดจะมีประชาชนทั้งสองฟากสามารถเดินทางเข้าออกประเทศเป็นจำนวนมากโดยมีการรายงานว่านายกรัฐมนตรีทั้งสองฝ่ายจะรับฟังบรรยายสรุปเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างสะพานคู่ขนานแม่น้ำโกลกแห่งที่สองและดำเนินงานตามนโยบายเมืองคู่แฝดก่อนที่นายเศรษฐาและนายอันวาอิบราฮิมจะร่วมเดินทางไปยังปาซิมัสดิสทริกต์แอนด์แลนด์ออฟฟิศซึ่งทั้งสองฝ่ายจะเข้าร่วมการหารือทวิภาคีแบบกลุ่มใหญ่ต่อไป ส่วนความคืบหน้าการสร้างสะพานคู่ขนานแม่น้ำโกลกแห่งที่สองใช้งบประมาณก่อสร้างทั้งสิ้นหนึ่งร้อยหกสิบล้านบาทเป็นค่าก่อสร้างตัวสะพานอย่างเดียวหนึ่งร้อยสิบล้านบาทและงานถนนสิ่งประกอบในฝั่งไทยอีกประมาณห้าสิบล้านบาทซึ่งไทยและมาเลเซียอนุมัติแบบก่อสร้างเป็น Detail Design และการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม อี ไอ เอ เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็จะมีการลงนามในข้อตกลงการก่อสร้างที่ได้แต่งตั้งร่วมกันรวมถึงมีการกำหนดเขตก่อสร้างนั้นในช่วงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเริ่มดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างในการก่อสร้างสะพานแห่งที่สองนี้ซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการดูงบประมาณว่าจะเป็นงบของมาเลเซียด้วยหรือว่าเป็นงบของไทยทั้งหมด